สวัสดีครับ ผมจ่าหอยลมโชยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชม UNarmy ในการดำเนินกลยุทธ์การเข้าตีด้วยการจู่โจมแบบวิธีการโผนะครับ ในการปะทะกับกองกำลังดาวเหนือนะครับ ตอนนี้ UNarmy นะครับได้ทำการ บุกจู่โจมด้วยวิธีการโผนะครับ จนมาประชิดแนวรบในระยะที่สามารถเปิดฉากกันยิงได้อย่างถล่มทลายเลยนะครับ จนส่งชุดปฏิบัติการด้านซ้ายด้านขวานะครับทำการโอบล้อมพื้นที่ศัตรูนะครับ จนทำให้กองกำลังดาวเหนือนะครับ ติดอยู่ในวงล้อมไม่สามารถถอยได้นะครับ และเริ่มมีการสูญเสียเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำให้กองกำลัง UNarmy ได้เปรียบนะครับ ตอนนี้ UNarmy ได้ทำการยิงอย่างหนักและสั่งโผอีกหนึ่งรอบนะครับ กองกำลัง UNarmy นะครับเริ่มโผในระยะประชิดมากขึ้นนะครับ ในระยะที่สามารถตะลุมบอลได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ที่สลบลงไปให้กลับมาสามารถทำการรบต่อได้นะครับ เป็นการฟื้นฟูกำลังรบนะครับ ให้ดำรงอยู่ในสนามรบต่อไปได้นะครับ ในขณะที่กองกำลังดาวเหนือนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือได้นะครับ แล้วก็ ยังเหลือรอดอีกหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการค้นหาต่อไปนะครับ แล้วก็มีการสั่งจู่โจมแบบหน้ากระดานเข้าโอบล้อมปิดล้อมพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้กองกำลังดาวเหนือที่ยังเหลืออยู่เพียงหนึ่งคนในพื้นที่ตอนนี้นะครับ ที่ยังต่อสู้อยู่ต้องหนีตายนะครับ จนสุดท้ายแล้วทำให้กองกำลังทหาร UNarmy นะครับ สามารถปิดล้อมพื้นที่ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ จนสามารถสังหารดาวเหนือเป็นคนสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับ ช่วยเหลือเพื่อนที่รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ cover พื้นที่ไว้นะครับ จนได้ยินเสียงการสตาร์ทรถของน่าจะเป็นระดับหัวหน้าของกลุ่มดาวเหนือนะครับ แล้วก็มีรถติดปืนเข้ามาช่วยนะครับ แต่ก็ช้าเกินไปแล้วนะครับ รถติดปืนมาไม่ทันเวลานะครับ ก็สร้างความเสียหายให้กับกองกำลัง UNarmy ได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็ต้องถอนกำลังกลับไปในวันนี้นั่นเองนะครับ